เลย มาครับตำเครื่องอ่อมหนูครับ นี่หนูกำลังย่างอยู่ บรรยากาศทุ่งนาคือเก่า ตัวตึงมาแล้ว เตรียมบอกเพื่อนได้เลย อืม ใส่ผักชี กับผักบัว ผักนักขมมันเป็นแนวไหนจักบ่ครับ
จักอยู่
ฮะ
จักอยู่นั่นแหละ
ใส่เป็นบ่
มันนี่บ่วุแถวนี้แต่เก่ามันน่ะให้นี่แหละ
เนี่ยยังไปหา อืม เดี๋ยวตำเครื่องครับ อืม โอเค พอ
อ่ะ
บรรยากาศดีชิบหายเลยวะ ต้องการแบบนี้ พอแล้ว